เดี๋ยวเราจะมาทำการเขียนแบบตัวนี้กันนะครับ โดยเป็นวิธีการฝึกใช้เส้นนะครับนักเรียน เส้นแต่ละเส้นจะมีความยาวตามที่ระบุนะครับ บนเส้นบอกขนาดสีน้ำเงินเนาะสี่เหลี่ยม ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีความสูงที่ 200 มีความยาวที่ 287 นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเขียนกันเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาที่ตัว layer นะครับ เราเลือกเป็นเส้นหนานะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มเขียนได้เลยครับ ไปที่ลายนะครับ เดี๋ยวเราจะขีดเส้นตรงแนวตั้งนะครับ แนวตั้งตรงนี้ก็เป็นความสูงนะครับ ก็คือ 200 กด enter นะครับ กด enter หนึ่งทีแล้วขยับเมาส์ไปทางด้านขวามือนะครับ ความยาวตรงนี้ก็ 200 287 นะครับ แล้วกด enter หนึ่งทีครับ แล้วขยับเมาส์ขึ้นไปข้างบนครับ ตรงนี้ไม่ได้คลิกนะครับ ต่อไปก็ใส่ความสูงนะครับ 200 แล้วกด enter นะครับ คลิกเมาส์ขยับเมาส์นะครับ ขยับเมาส์มาทางด้านซ้ายนะครับ พิมพ์ความยาวครับ 287 นะครับ ตามแบบ แล้วกด enter ครับ และกดยกเลิกคำสั่งนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้สี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูปนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบกันนะครับ แบบเขาบอกว่าเส้นต่อไปเส้นนี้นะครับ ห่างจากเส้นด้านล่างอยู่ที่ 15มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งมีความยาวทั้งหมดเท่ากับความยาวของด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกใช้คำสั่งที่ง่ายนะครับ ก็คือเป็นคำสั่ง offset นะครับคำสั่ง offset ตัวนี้นะครับ เลือกมาแล้วเราใส่ความสูงนะครับ ก็คือ 15 นะครับ เราต้องการให้เส้นด้านล่างห่างจากเส้นด้านล่างขึ้นมา 15 มิลนะครับ กด enter ครับ แล้วคลิกเส้นด้านล่างนะครับ ขยับเมาส์ขึ้นบนครับ แล้วคลิกวางครับแค่นี้ก็กดยกเลิกคำสั่งได้เลยนะครับ ต่อไปเส้นต่อมานะครับ เส้นนี้นะครับมีความยาวห่างจากเส้นฝั่งด้านซ้ายนะครับ 66มิลลิเมตรนะครับ ก็ใช้คำสั่งเดิมนะครับคำสั่ง offset นะครับ ก็เลือก offset แล้วพิมพ์ระยะ 66 นะครับ กด enter ครับ แล้วก็จับเส้นด้านซ้ายนะครับ ขยับมาทางขวามือนะครับ คลิกวางนะครับ แล้วก็ยกเลิกคำสั่งนะครับ เราสังเกตว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นที่ยาวนะครับ เราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการเพียงแค่ให้อยู่ในช่องนะครับ เราสามารถใช้ trim ตัดได้เลย เลือก trim แล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็กดยกเลิกคำสั่งครับ ตอนนี้เราก็ได้เส้นมาแล้วหนึ่งเส้นนะครับ <coughs> ต่อไปเป็นระยะต่อไปก็คือเส้นนี้นะครับ มีระยะห่างจากเส้นข้างหน้าตรงนี้ 45มิลลิเมตรนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ใช้ offset นะครับ แล้วพิมพ์ 45 กด enter แล้วก็จับเส้นนี้นะครับ แล้วก็ขยับเมาส์มาทางด้านขวา แล้วก็คลิกวางนะครับ โอเค แล้วก็กดยกเลิกคำสั่งนะครับ เส้นต่อไปเส้นนี้นะครับ ห่างจากเส้นที่ยาว 45 มานะครับ 35 นะครับ ตัวนี้ก็ใช้คำสั่งเดิมครับ offset แล้วก็ 35 กด enter คลิกเส้นด้านซ้ายนะครับ มายังฝั่งขวาแล้วคลิกวาง แค่นี้นะครับ กดยกเลิกคำสั่งครับ แล้วก็เส้นต่อไปก็คือเส้นห่างออกมาอีก 100 นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ 100มิลลิเมตรนะครับ ใช้คำสั่งเดิมเช่นเดียวกัน offset แล้วก็พิมพ์ 100 นะครับ 100 enter นะครับ จับเส้นของความยาว 35 ตรงนี้นะครับ ขยับมาทางขวานะครับ แล้วคลิกวางนะครับ แล้วกดยกเลิกนะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตดูว่าเส้นนี้นะครับนักเรียน เส้นนี้จะมีความสูงเท่ากับเส้นนี้เลยนะครับ ก็คือ 25มิลลิเมตรนะครับ จากเดิมเส้นของเรามีความสูงอยู่ที่ 15 นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มไปอีก 10 มิลนะครับ ตรงนี้นะครับ 2 เส้นนะครับ โดยวิธีการก็คือเราจะยืดเส้นออกนะครับ ก็คือเลือกเส้นนี้นะครับ แล้วก็จับตำแหน่งสีน้ำเงินด้านบนนะครับ คลิกหนึ่งทีแล้วปล่อยนะครับ แล้วขยับเมาส์ขึ้นด้านบนครับ พิมพ์ตัวเลข 10 แล้วกด enter ครับ แค่นี้เส้นก็จะยาวขึ้นไปอีก 10 มิลนะครับ เหมือนกันเส้นนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เลือกเส้นแล้วคลิกตำแหน่งด้านบนนะครับ ดึงขึ้นไปนะครับ คลิกแล้วปล่อยนะครับ แล้วก็พิมพ์เลข 10 แล้วกด enter ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับได้แล้ว ต่อไปเราจะไปเขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ไล่ไปตามลำดับนะครับ ตามแบบนี้เลยนะครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้มีความยาว 50 แล้วก็มีความสูง 22 โดยเขาบอกว่าจุดมุมนี้นะครับ จุดมุมห่างจากเส้นด้านบน 32 ห่างจากเส้นด้านซ้าย 26 เราก็จะเขียนเส้นหลอกก่อนนะครับ โดยจับมุมตรงนี้นะครับ ห่างจากตรงนี้มา 26 แล้วก็ขีดลงมาตรงนี้นะครับ 32 นะครับ ขีดเลยครับ ใช้ลายขีดนะครับ จากตำแหน่งมุมด้านซ้ายนะครับ ขีดมา 30ตัวทีครับ 26 กด enter นะครับ ขยับเมาส์ลงมาด้านล่าง แล้วก็อีก 32 นะครับ เอาเมาส์ลงมาด้านล่างแล้วพิมพ์ 32 นะครับ กด enter ครับ แล้วก็กด ESC ยกเลิกครับ นี่ครับ ก็จะได้เส้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเส้นที่ 1 แล้วก็เส้นที่ 2 ตรงนี้นะครับกดยกเลิกคำสั่งนะครับ ต่อไปเขียนเส้นสี่เหลี่ยมได้เลยนะครับ จากปลายเส้นความยาวตรงนี้นะครับ เลือกลายจับปลายเส้นนี้นะครับ จับปลายเส้นนี้นะครับ แล้วก็ขยับมาทางด้านขวานะครับ ความยาว 50 นะครับ กด enter แล้วก็ความสูงตรงนี้ 22 นะครับ กด enter แล้วก็ขยับมาทางซ้ายนะครับ ความยาว 50 กด enter แล้วก็ความสูง 22 ครับ กด enter 2 ทีครับปึ๊บปึ๊บ enter ครั้งสุดท้ายก็คือการปล่อยนะครับ เส้นนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับ มี 2 เส้นตรงนี้นะครับ เราคลิกเลือกแล้วกด delete ได้เลยครับ กด delete ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ เส้นก็จะลบไป ต่อไป สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมมีฐานยาว 40 และมีความสูงอยู่ที่ 40 นะครับ โดยเขาบอกว่าห่างจากตำแหน่งของสี่เหลี่ยมมา 30 นะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ขีดเส้นหลอกก่อนหนึ่งเส้นใช้ลายนะครับ ขีดตำแหน่งจากมุมด้านล่างตัวนี้นะครับ ขีดมา 30 กด enter นะครับ แล้วก็ขีดต่อไปอีก 40 นะครับ กด enter ครับสองทีนะครับ ปล่อย เราเลือกเส้นแรกครับ กด delete ครับ เราไม่ใช้นะครับ เราจะใช้เส้นตัวนี้ที่ความยาว 40 นะครับ ต่อไปเราจะเขียนความสูงนะครับ ตรงกลางเส้นเลยนะครับ เลือกลายนะครับ เลือกลายแล้วก็ไล่มานะครับ ไล่ของเส้นมา มันจะมีจุด mid point อยู่นะครับ เห็นไหมครับ สามเหลี่ยมสีเขียวเล็กๆเนี่ยนะครับ จุด mid point ก็คือจุดกึ่งกลางเส้นนะครับ คลิกวางหนึ่งที่ แล้วก็ลากขึ้นไปนะครับ กด 40 ครับ แล้วก็กด enter ครับ บางคน mid point ตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ จุด mid point ไม่ขึ้นก็ต้องมาเปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ครับเขาเรียกว่า snap ครับ ตรงนี้ครับ จุด mid point นะครับนักเรียนก็เปิดตามนี้ได้เลยนะครับ 4-5 ตัวนี้นะครับ เปิดเสร็จแล้วก็มาเขียนเส้นได้เลยนะครับ ต่อไปเราเขียนสามเหลี่ยมครับ จากด้านบนครับปลายเส้นด้านบนมายังปลายเส้นด้านล่างนะครับ แล้วกด enter นะครับ แล้วก็เลือกลายครั้งหนึ่งจับด้านบน แล้วก็มาตำแหน่งด้านล่างขวานะครับ คลิกวางได้เลยนะครับ ด้านในตรงนี้เราไม่ใช้นะครับ เราก็กด delete ออกได้เลยนะครับได้แล้ว 2 ชิ้นนะครับ ต่อไปชิ้นวงกลมนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าวงกลมมี diameter ที่ 30 เห็นไหมครับ โดยจุดตรงกลางตรงนี้เขาบอกว่าห่างจากด้านล่างตรงนี้ 11 เห็นไหมครับ แล้วก็ระยะห่างจากสามเหลี่ยมมา 50 นะครับ เราจะเขียนเส้นหลอกมาก่อนนะครับ เป็นการวางตำแหน่งจุด center ของวงกลมนะครับ เลือกลายจากฐานสามเหลี่ยมไปทางขวามือ 50 กด enter นะครับ แล้วสูงขึ้นไปอีก 11 กด enter แล้วปล่อยเส้นนะครับ ต่อไปเขียนวงกลมได้เลย เขียนวงกลมก็คือ Circle ตรงนี้นะครับ Circle ตรงนี้จะเป็นการระบุตำแหน่ง Center แล้วก็ Radius นะครับ เลือก Circle มาแล้วก็จับตำแหน่ง Center ตรงนี้นะครับ คลิกวางขยับเมาส์ออกนะครับ เขาก็จะถามว่า Radius ของวงกลมคือเท่าไหร่ ก็คือ 15 นะครับ เพราะว่า Diameter มันคือ 30 แล้วก็กด Enter ครับ นี่ก็จะได้วงกลมมานะครับ เส้นด้านในเราไม่ใช้นะครับ เราก็เลือกเลือกแล้วกด delete ครับ นี่ได้แล้ว ต่อไปสี่เหลี่ยมอีกอันนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่ามีฐานยาว 40 เห็นไหมครับ ฐานยาว 40 สูง 20 และบอกอีกว่ามุมเอียงตรงนี้ครับ 10 มิล แล้วก็ห่างจากขอบด้านข้าง 16 นะครับ ห่างจากด้านบน 30 เราก็ขีดเส้น 2 เส้นนะครับ เป็นเส้นหลอกนะครับ ขีดเส้นตามเส้นขอบด้านข้างตรงนี้ยาว 30 แล้วขีดเข้าไปตรงนี้อีก 16 นะครับ หลังจากนั้นก็เขียนสี่เหลี่ยมได้เลยนะครับ มาเขียนกันเลยครับ เลือกลายจับจุดด้านบนตรงนี้ตรงมุมนะครับ ขีดทับเส้นมาเลยนะครับ 30 Enter แล้วก็เอียงเข้ามาข้างใน โทษทีครับไม่มานะครับ เอาใหม่นะครับ เลือกลายจับจุดตรงนี้นะครับ ขยับเมาส์ลงมาด้านล่างนะครับ ความยาว 30 กด Enter ครับ แล้วก็เอียงมาเข้ามาข้างในอีก 16 นะครับ เอียงเข้ามาทางด้านซ้ายนะครับ 16 กด Enter ครับ นี่ตรงนี้ก็จะได้ปลายแล้วนะครับ ตรงนี้มีเส้น 30 1 อันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ยาว 16 นะครับ มี 2 เส้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเขียนตามแบบได้เลยครับ แบบบอกว่าเส้นนี้ยาว 40 นะครับ เห็นไหมครับ สีน้ำเงินด้านบนนะครับ ยาว 40 ลงมาด้านล่าง 20 เข้ามาตรงนี้อีก 10 เห็นไหมครับ ขีดได้เลย ผมจะขีดลงมาด้านล่างก่อนนะครับ ขีดลงมาด้านล่าง 20 เป็นความสูงนะครับ กด Enter เอียงเข้าไปข้างในอีก 10 นะครับ กด Enter แล้วก็เอียงมาที่มุมตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกวางได้เลยนะครับ นี่ได้เส้นแล้ว 1 เส้นนะครับ แล้วก็เลือกลายครั้งหนึ่งจับจุดตรงนี้นะครับ ขีดเอียงไปทางด้านซ้ายนะครับ 40 คือความยาวนะครับ แล้วก็ปล่อยเส้นเลยครับ แล้วก็มาขีดใหม่นะครับ เลือกลายขีดตำแหน่งตรงนี้นะครับ ยาวไป 40 เช่นเดียวกัน Enter หลังจากนั้นก็ลากมาชนด้านบนได้เลยนะครับ กดคลิกได้เลยนะครับ กดยกเลิกคำสั่งนะครับ ที่เหลือก็เส้นที่เราไม่ใช้นะครับ เราก็จะลบออกนะครับ 3 เส้นนี้ แล้วก็อย่าลืมครับ ตรงนี้มี 1 เส้นนะครับ ที่ยาว 30 นะครับ กดเลือกเลือกแล้วก็กด delete ลบได้เลย เห็นไหมครับ เราก็จะได้รูปทรงนะครับ ตามแบบที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อไปอีก 3 ชิ้นครับ ด้านล่างตรงนี้สามเหลี่ยมครึ่งวงกลมแนวตั้งครึ่งวงกลมแนวนอนเห็นไหมครับ ก็ใช้ลักษณะเดียวกันครับ สร้างเส้นหลอกก่อนนะครับ เส้นหลอกตรงนี้ก็มีอะไรบ้างครับ ข้างล่างก็จะมีระยะห่างจากฝั่งด้านซ้ายใช่ไหมครับ 50 และระยะความสูงครับ 50 เนาะโอเค เราเขียนเส้นหลอกกันก่อน เขียนเส้นหลอกจากมุมด้านล่างนะครับนักเรียน มุมด้านล่างเลือกลายจากมุมนี้นะครับ ขึ้นไปด้านบนเนาะขึ้นมาด้านบนขยับเมาส์ไปด้านบนนะครับ ความยาว 50 แล้วกด enter ครับ แล้วก็เอียงไปฝั่งขวาครับ อีก 50 กด enter ครับ กดยกเลิกคำสั่งครับ นี่ได้แล้วนะครับ ปลายเส้นเราได้แล้ว ต่อไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรามาได้ปลายเส้นที่มุมบนของสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมอันนี้เขาบอกว่ายาว 40 นะครับ แล้วก็เอียงไปทางฝั่งขวาอีก 25 นะครับ ขีดได้เลยครับ เลือกลาย ถูกไหมถูกไหมอ๋อ ไม่ใช่ ตรงนี้นักเรียน เขาตอนนี้เราขีดมาถึงตรงนี้ครับ ถึงตรงนี้ ตรงมุมนี้ครับ มุมนี้ มุมนี้ เราต้องขีดขึ้นบนครับ ขีดขึ้นบนไป 40 นะครับ แล้วก็ขีดจากตรงนี้ออกมา 25 นะครับ เริ่มกันเลยครับ เลือกลายขีดขึ้นบน 40 นะครับ กด enter ปล่อยเส้นเลยนะครับ ยกเลิกคำสั่งได้เลย ESC นะครับแล้วก็เลือกลายครั้งหนึ่งกับตรงนี้นะครับ เอียงไปทางขวานะครับ 25 มิล กด enter หนึ่งที่ ขยับมาไปที่ปลายเส้นด้านบนได้เลย แล้วคลิกวางเลยครับปึ๊บ นี่นะครับ ก็จะได้สามเหลี่ยมนะครับ เส้นนี้เราไม่ใช้นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ มี 50 ตรงนี้อันนึง เราไม่ใช้นะครับ กด delete ได้เลยครับ กดเลือกและ delete ได้เลย ต่อไปอีก 2 ชิ้นนะครับเขาบอกว่าห่างจากสามเหลี่ยมตรงนี้ 70 นะครับ แล้วก็สูงขึ้นมาถึง center ตรงนี้ เขาไม่ได้บอกนะครับ จริงๆ เรารู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาบอก r ตรงนี้มา ตรงนี้ก็คือ 20 เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันคือ r นะครับเนาะก็คือ radian นะครับ ไปเลยครับ ขีดได้เลย ขีดเส้นจากตรงนี้นะครับ เลือกลายจากจุดตรงนี้ครับ ไป 70 นะครับ enter ขึ้นบนอีก 20 นะครับ เราก็จะได้จุด center ของวงกลมนะครับ จริงๆ เราต้องเขียนวงกลมก่อนนะครับ เลือก circle ครับ เมื่อกี้เขาบอกว่า r 20 นะครับ เราก็ไม่ต้องกำหนดอะไร ตรงนี้ center อยู่ที่ปลายเส้น r 20 แล้วก็พิมพ์ 20 ได้เลยนะครับ พิมพ์ 20 กด enter ครับ นี่ และหลังจากนั้นไปดูแบบครั้งหนึ่งครับ เขาบอกว่ามีเส้นตรงผ่าขึ้นไปอีกนะครับ ไปจนถึงโค้งข้างบนเนาะ เราก็มาเขียนเลยครับ ดึงเส้นนี้เราก็สามารถดึงเส้นนี้ได้เลยนะครับ ดึงขึ้นไปข้างบนอีกชนนะครับ ชนตำแหน่งด้านบนตรงนี้ เห็นไหมครับว่ามีเลข 20 บอก แล้วก็มีเลข 40 ก็คือ diameter นะครับ คลิกวางได้เลยปึ๊บ กดยกเลิกคำสั่งครับ มายกเลิกคำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราลบเส้นครับ ลบเส้นตรงนี้ออกที่เราไม่ใช้นะครับ กด delete ครับ แล้วก็ตัดเส้นฝั่งขวานี้ออกนะครับ เลือก trim แล้วก็ตัดได้เลยครับปึ๊บนี่ได้แล้วครึ่งวงกลมนะครับ ต่อไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับ อีกหนึ่งชิ้นก็คือตรงนี้นะครับลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าเราต้องสร้างเส้นหลอกก่อนนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าความสูงขึ้นมาเนี้ยจากข้างล่างนี้เลยนะ เส้นข้างล่างนี้นะครับ เส้นล่างนี้ก็คือมุมนี้นะครับ สูงขึ้นไป 70 มาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ขีดเข้ามาฝั่งซ้ายอีก 42นะก็คือขอบตรงนี้นะครับ ขอบวงกลม แต่อย่าลืมครับมีขอบไปหาจุด center ตรงนี้อีก 25 เลยนะครับ เพราะเขาบอก R มา ตรงนี้ก็เป็น R เช่นเดียวกันนะครับ R 25 อันนั้นทาง เราก็จะเขียน เส้นทั้งหมด 3 เส้นนะครับ 70 42 แล้วก็ 25 นะครับ ไปกันเลย เลือกลายจับจุดตรงนี้นะครับ ขึ้นไปด้านบน 70 ขยับขึ้นไปยาวๆนะครับ เอาเมาส์วางไว้ข้างบนนะครับ 70 กด enter แล้วก็เอียงมาซ้ายนะครับ อีก 42 ครับ 42 กด enter แล้วก็ขยับมาอีกนะครับ ขีดต่อมาอีก ขีดต่อมาอีก 25 นะครับ ขีดต่อเข้ามา 25 กด enter ครับ อันนี้ก็ปล่อยแล้วนะครับ อันนี้สังเกตดูจะมีอยู่ 3 เส้นนะครับ ตรงนี้ 1 แล้วก็ตรงนี้ 2 เห็นไหมครับ จริงๆเราลบได้เลยนะครับ ตรงนี้กด delete เลยปึ๊บ ตัวนี้เรารู้แล้วว่า center อยู่ตรงฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ เราก็ไปเขียนได้เลยครับ circle จับจุด center ที่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ R รัศมีเขาบอกว่า 25 นะครับ กด 25 ได้เลย กด enter ครับ ได้แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ยืดเส้นตรงนี้นะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ไปให้ชนเลยนะครับ สังเกตดูจะเป็นเลข 25 นะครับ แล้วคลิกวางได้เลยครับปึ๊บนะครับ กดยกเลิกคำสั่งครับ ESC หลังจากนั้นเราก็ตัดด้านบนได้เลย ใช้ trim ตัดครับ trim ตัดแค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปเราก็ทำการบอกขนาด